สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ห้านะครับ พบกับคุณครูอีกแล้วนะครับ คุณครูณัฐพัฒน์ ผานสวัย ซึ่งรับผิดชอบในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ซึ่ง เราก็ผ่านมาแล้ว สอง อี พี นะครับ วันนี้จะเป็น อี พี ที่สามนะครับ ที่เราพบกัน เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องมาทบทวนความรู้เดิมก่อนนะครับ ใน อี พี สอง ครูได้พูดเกี่ยวกับอะไรให้กับนักเรียนไปบ้าง ไหนมีใครจำได้ไหมครับนะมีใครจำได้ไหม อ่าถ้า มีคนจำได้นะครับ เราจะนึกถึงตรงนี้ครับ เนี่ยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ อันนี้คือทบทวนความรู้เดิมก่อนนะครับ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ทักษะทางวิทยาศาสตร์ครับ อ่า สอง วิธีการทางวิทยาศาสตร์ครับ และ สาม จิตวิทยาทางวิทยาศาสตร์ครับอ่าอันนี้คือใน อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง ที่ครูได้พูดถึง นะครับ อ่า ส่วนวิธีการทางวิทยาศาสตร์ก็จะประกอบด้วย ห้า ขั้นตอน ห้า ขั้นตอนหนึ่งคือระบุปัญหาครับ สอง ตั้งสมมติฐาน ตั้งสมมติฐาน สาม รวบรวมข้อมูลนะครับ สี่ วิเคราะห์ข้อมูล และ ห้า สรุปผลครับ เห็นไหม อันนี้คือความรู้เดิมที่ครูได้พูดถึง นะครับ เพราะฉะนั้น ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ก็จะมีทักษะการสังเกต การจำแนก การวัด การใช้จำนวน การลงความคิดเห็นข้อมูล การ จัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับ เวลาอย่างนี้ และที่สำคัญก็คือการพยากรณ์หรือการคาดคะเนนั่นเอง และอันที่สามคือจิตวิทยา จิตวิทยาก็จะพูดถึง ความมีวินัย ความเอาใจใส่ ความเอาใจ ใส่ใฝ่เรียนรู้นะครับ ความละเอียดรอบคอบ อันนี้ ความรู้เดิมนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะจำได้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เรามาขึ้นหน่วยบทที่สองกันนะครับ บทที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เกี่ยวกับ ชีวิตของ เอ่อ เกี่ยวกับชีวิตสัมพันธ์นะครับชีวิตสัมพันธ์ สิ่งแรกเลยที่เราจะเรียนรู้ก็คือสิ่งมีชีวิต นะสิ่งมีชีวิต นะครับ มีความสัมพันธ์ยังไงกับมนุษย์เรา อ่ะมาดูลำดับที่หนึ่งเลยนะครับ โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ อ่ะนักเรียนลองยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตดีครับ มีเยอะไหมโอ้เยอะเลยเนาะเยอะเลยไม่ว่าจะเป็น ปลา เป็นไก่ เป็นสุนัขโอ้เยอะเลยนะครับ เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะมีความสัมพันธ์กับป่าไม้ มีความสัมพันธ์กับแม่น้ำ กับทะเลทราย ชายหาด ป่าชายเลน และขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกใต้ด้วย และยังมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่มีความแตกต่างกันออกไป อ่านะครับสิ่งมีชีวิต พวกนี้จะสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งพืชและ สัตว์ นะครับจะต้องอาศัยอยู่ในบริเวณที่ครูได้กล่าวมา อันนี้เขาเรียกว่าชีวิตสัมพันธ์อย่างเช่น ปลาตีนรู้จักปลาตีนไหมครับปลาตีนจะ เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลน นะครับปลาตีนจะมีครีบอกที่แข็งแรงเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่บนชายเลน อ่าลักษณะเหมือนลูกออสเนาะคล้ายๆลูกออสเลยนะครับอันนี้คือ ปลาตีนนะครับ สองกบใครรู้จักกบบ้าง กบนะครับเป็นสัตว์สะเทินบกสะเทินน้ำอยู่ได้ทั้งบนบกและ ในน้ำนะครับ เท้ากบจะเป็นผังผืนที่เท้ามีลักษณะคล้ายกับ ใบพาใบพายนะครับ ซึ่งช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำอ่าลักษณะของกบ นะครับ สามผักกระเฉดอ่าผักกระเฉดน้ำผักกระเฉดน้ำจะขึ้นอยู่ในน้ำ นะครับฟองน้ำหุ้มด้วยลำต้นอยู่ จึงทำให้ลอยน้ำได้เห็นไหมครับอ่าสีขาวเนี่ย อ่าสีขาวนี้ มันจะลอยน้ำได้ นะครับ อ่านะครับอันนี้คือลักษณะ ชีวิตที่สัมพันธ์ นะครับ อ่าต่อไปเลยมาดูความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อม อ่าความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อมความสัมพันธ์ในสิ่งแวดล้อมนี้จะแบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับ สิ่งมีชีวิต และอีกหัวข้อหนึ่งคือสิ่งมีชีวิต กับไม่มีชีวิตนะครับ ไม่มี ชีวิต แต่ตัวนี้ความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตคือ อ่าหรือ อ่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่ ที่มีสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ สองชนิดขึ้นไปครับ อาศัยอยู่รวมกันครับ อ่าแต่ มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเราเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต นะครับเช่นครับหนึ่ง อันนี้อะไรครับนี่อะไร อะไรครับชะนีใช่ไหมชะนีเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยชะนีอาศัยอยู่บนอะไรต้นไม้ชะนีสิ่ง ชะนีเป็นสิ่งมีชีวิตไหม มีนะครับมี ต้นไม้นะครับต้นไม้มีชีวิตไหม มีเพราะฉะนั้นมันก็เลยเข้าข่ายว่าอันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับ สิ่งมีชีวิต อ้าวมาดูครับอันนี้ภาพที่สองคืออะไรครับภาพที่สองคือนกครับ อันนี้คือภาพที่หนึ่งเนาะภาพที่สองคือนกนกบางชนิดกินปลา นกมีชีวิตไหมนกก็มีครับปลามีชีวิตไหมนี่คือปลาปลาก็มีชีวิต อันนี้คือ สิ่งมีชีวิตอาศัยกับสิ่งมีชีวิต และสามครับมาดูปลาครับ ปลาแอบตัวอยู่ในสาหร่ายอ่าสาหร่ายมีชีวิตไหมมีเหมือนกันปลาก็มีเหมือนกัน อ่าและสุดท้ายนกทำรังเลี้ยงลูกบนต้นไม้อ่านะครับเป็นแหล่ง เลี้ยงลูก ดูลูกอ่อนนะครับ นะครับอันนี้คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต นะครับอ่านอกจากนี้ยังมีโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเยอะแยะมากมายเลยมนุษย์กับมนุษย์ก็ถือว่าเป็น ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับ สิ่งมีชีวิตอย่างเช่นพ่อ อยู่กับลูก อย่างนี้เป็นต้น นะครับ อ่ะต่อไปเลยนะครับอ่ะมาดูความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตทีนี้นะครับเขาบอกว่าในการดำรงชีวิตสิ่งมีชีวิตจำเป็นต้องอาศัย อยู่ในสิ่งแวดล้อมต่างๆซึ่งเป็นสิ่งไม่มีชีวิตโดยกลุ่มสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกันจะมีความสัมพันธ์ทาง กายภาพครับเช่นครับ อุณหภูมิ อุณหภูมิมีชีวิตไหมครับอุณหภูมิไม่มีชีวิตนะครับไม่มีชีวิตแต่มีสิ่งแต่จะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ด้วยอย่างเช่น ในขั้วโลกเหนือจะมีบรรยากาศค่อนข้างที่ทำไม หนาว หนาวหนาวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ได้ก็คือพวกอะไรหมีครับ หมีอ่าหมีนะครับหมีจะมีขนทำไมจะมีขนที่ อ่า จะมีขนที่ยาว หมีนะครับจะมีขนที่ยาว และมีชั้นไขมันที่หนาเพื่อป้องกันความอะไรครับ ความหนาวนั่นเองอ่านะครับเห็นไหม หมีก็อาศัยอยู่ใน อุณหภูมิที่เย็นนะครับเป็นกลุ่มมีชีวิตกับไม่มีชีวิต ต่อไปนะครับน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งต่างๆนอกจากนี้สิ่งมีชีวิตบางชนิดยังใช้น้ำเป็นแหล่งที่อยู่ และแหล่งอาหารมนุษย์เหมือนกันนะครับต้องการน้ำไหมครับมนุษย์ก็ต้องการน้ำ อ่านะครับต้องการน้ำ สิ่งมีชีวิตบางชนิด ใช้ดินเป็นที่อยู่อาศัยอะไรครับใช้ดินเป็นที่อยู่อาศัยอะไรอยู่ในดินครับไส้เดือนอ่าไส้เดือนแล้วก็มด นะครับที่อยู่ในดิน สิ่งมีชีวิตใช้อากาศหายใจ อ่าคนใช้อากาศหายใจไหม คนหรือมนุษย์ใช้อากาศหายใจหายใจเข้าเอาแก๊สอะไรเข้าไปครับ แก๊สออกซิเจนนะครับ อ่าเพื่อดำรงชีวิตอยู่ได้ อ่ นะครับ อันนี้คือลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ อ่า นะครับ วันนี้ครูจะไม่ได้สอนค่อนข้างเยอะนะครับ ให้เรารู้ว่าสิ่งมีชีวิต ชีวิตกับความสัมพันธ์เป็นยังไง จะสัมพันธ์อยู่สองกรณีนะครับ หนึ่ง มีชีวิตกับไม่มีชีวิต ไม่มีชีวิตนะครับ อ่า สอง มีชีวิตกับมีชีวิตนะครับ อ่า ที่มันสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้น นะครับ อ่า วันนี้ครูก็จะสั่งการบ้านพวกเรานะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ หน้าที่ สิบสอง สิบสาม และ สิบห้า อ่า ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งมาทาง ไลน์ของครู นะครับ เดี๋ยวในคาบต่อไปใน อี พี ต่อไปครูจะสอนเนื้อหาค่อนข้างที่จะเยอะกว่านี้ วันนี้เอาพอแค่นี้ก่อน นะครับ พบกับครูใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ